อยากซื้อ gift card ให้ follower อะแต่ขี้เกียจออกจากบ้านจัง แต่เพื่อ follower แล้วอะต้องทำให้ได้
ถ้าลำบากแบบนั้นน่ะ ลองเว็บนี้สิ ITEMMania ไม่ใช่แค่ซื้อขายของในเกม แต่ซื้อ gift card ได้แถมมีส่วนลดอีกด้วย
ITEMMania เว็บไซต์ซื้อขายไอเทมเกมอันดับหนึ่งจากเกาหลี
อ่ะคุณผู้ชมครับ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับ ITEMMANIA ESPORT ซีซั่นที่ สี่ PUBG Mobile ครั้งที่ หนึ่ง อันนี้คือโดดที่ สาม แล้ว
ครับ
อยู่กับเอเลนเกลเหมือนเดิมแต่ โอ้โห เครื่องบินมันมันบีบไปด้านบนนะ
บินบินคนละฝั่งรอบรอบที่แล้วคือบินจากใต้นะครับบินจากล่างไปบนแต่รอบนี้บินจากซ้ายมาขวาแล้วแล้ว
คนละฝั่ง
map เนี่ยคือลายบินเนี่ยเทมาทางด้านบนนิดนึงออกไปกลางๆนะครับ แล้วเริ่มมีการโดดลงแล้วของหลาย ๆ ทีมนะครับ
จอร์ดพูมันแน่นอน
เออ
<laughs> หรือว่าจะเรียกจกพู
เออ
คราวนี้ได้จกพุงกันแน่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมดูครับ ตรง hospital น่าจะมีคนโดดลงแล้วก็มีชากิลงไปแล้วเป็นชานมนั่นเองครับ ชานมวาง position เหมือนเดิมนะ เมื่อกี้ชานมก็เล่นที่มุมบนนะครับ โดยการขับรถเนี่ยวิ่งขึ้นมา แล้วก็รอบนี้เขาก็ไปลง position เดิมแต่ Infinity เหมือนอยากจะลงที่ hospital นะครับไหลมาทางซ้ายมือ
ใช่ครับ
Shelter มีห้าสิบสอง up ลงไป โอนี้น่าจะลงไปที่ โพยาน่านะครับ
อืมก็ทยอยทยอยลงไปครับ แต่ก่อนที่จะไปดูการบวกมันๆครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ผู้จัดแข่งทัวร์นาเมนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ITEMMania แพลตฟอร์มตัวกลางการซื้อขาย
ครับ
ไอ ดี เกม cash เกมนะครับ อันดับหนึ่งจากเกาหลีต้อง ITEMMania ครับ เราต้องขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ที่มาร่วมแจกของรางวัลมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง KakaoWebtoon นะครับเว็บอันดับหนึ่งนะครับ ส่งตรงจากเกาหลีสนุกไม่รู้จบกับ KakaoWebtoon ครับ และสุดท้ายครับ Razer Gold เติมคุ้มเวอร์เพื่อเกมเมอร์ตัวจริงต้อง Razer Gold ครับ
ใช่ครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งมีคนวูบไปแล้วครับ ตกเครื่องบิน
เอ้า
<laughs> วูบไปก่อนเลยครับ เพราะว่าไปโดดลงที่มีคนมาลงทับไงครับ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูชื่อนิดนึงสีเขียว เมื่อกี้เราเหมือนจะไม่ได้เห็นทับ น่าจะเป็น บี เอ็ม ไหมเดี๋ยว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 ดูแป๊บนึงอ๋อเป็น
ชานม
ไม่ชานมไปลงทับ
อ๋อหมายถึงคิวใช่ไหม
ใช่ครับไปลงทับกับอ๋อ
อ่าแป๊บหนึ่งนะ
ที ไอ จี ครับ ที ไอ จี ก็คือ
อ่าใช่ใช่ไอ ที จี
อ่า ไอที
In the God
จี in the God
อ่า
ไปเก็บได้แล้วมีเอฟเฟกต์หมอบลงไปอีกหนึ่งเหมือนกันครับตรงนี้ ที ไอ จี เมื่อกี้มีการสแปมกันเกิดขึ้นอ้าวและเรียบร้อยครับโดนน็อกไปโดยชานมก็คือ
อ้าว
trade กันมาได้หนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองฮะ
ใช่ครับ
อ่าสามสามครับตรงนี้ยังอยู่กันที่พื้นที่ชากิด้านบนก็พื้นที่นี้ก็จะมีบ้านที่เป็นซากปรักหักพังค่อนข้างเยอะครับเป็นพื้นที่สนามรบค่อนข้างดีแล้วก็มีมุมฟาร์มมุมหลบมุมอับเนี่ยเยอะมากบ้านก็จะมีทั้งสองแล้วก็สามชั้นเลย
โอ้แล้วตรงนี้ครับบริเวณตรงทำสแนปแหละครับใกล้ๆกันก็เหมือนจะมีการบวกครับแต่ตรงนี้อิทาจิครับขอคว้างระเบิดไปก่อนครับตรงนี้ครับสำหรับทางอินเดอะกอสครับเครซี่บอยครับยังบวกกันอยู่ครับกับทางตี้ของทางฝั่งของทางชานมอยู่นะครับ
อืม อ่า ใช่ครับ ชานมเนาะ ใช่ครับชานมหมอบไปหนึ่งคนนะครับตรงเป็นในส่วนของมาก๊อตใช่ไหมเป็นก๊อตนะ
ใช่ครับใช่
อุ้ยแล้วโอ้โหโดนชานมครับเก็บเคที่บอยไปอู้แล้วเอาอินฟินิตโอ้โหแล้ว
โอ้ย
eliminate ออกไปเลยครับสองคนเป็นฟ็อกแล้วก็เคที่บอยครับโดน eliminate ออกไป
โอ้แล้วเหลือดาร์กไซด์คนเดียวครับตรงนี้พยายามสเปรย์อัดใส่ฉีดเข้าไปครับตรงนี้อย่างน้อยได้ทางซีชานมแซกมาก่อนครับแล้วตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย ถ้าถ้า ถ้า fight ต่อแล้วไม่หนีอ่ะคือคุณจบตรงอันดับที่สิบหกเลยนะสำหรับ ที ไอ จี อ่ะเฮ้ย ไอ ที จี อ่ะเพราะว่าเหลือคนเดียวแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้อันตรายครับอู้แล้วหูด่าหน้าเข้าไปหนึ่งต่อสามเหลือจะเชื่อ
โอ้แล้วรอบแดงนี่เขาหมอบกันหมดหรือเปล่าครับ
พี่ ใช่แล้วพี่แกไปทำพี่แกเดือดเกินเอาแล้ววิ่งไปหาอยู่เอาหาอยู่ครับแล้วมีคนหมอบนี่ไงเจอคนช้าหนึ่งนายครับหมอบอยู่เก็บไปได้หนึ่งครับทำได้ดีนะสำหรับ ไอ ที จี
ใช่ครับ
อินเดอร์กอนแล้วต้องหาคนหมอบอีกหนึ่งนะเพราะว่าฝากชานมหมอบไปอีกหนึ่งก็เป็นธรรมากอสครับ
ใช่ครับ
อูแล้วเหลือเป็น
แฟรงกี้กอสครับ
แฟรงกี้กอสคนเดียวที่ยังไม่หมอบครับอุ้ยแล้วเล่นดีมากนะอินเดอร์กอส อ่ะมาดูกันนะว่าอินเดอร์กอสหรือว่าชานมเนี่ยใครจะโดน eliminate ออกจากโดดนี้ไปก่อนครับ
โอ้เป็นตีแรกนะ
เฮ้ยเฮ้ยจะชุบทันไหมเอ้ยชุบทันเฉยเลยครับ
โอ้โห
อุ้ยหาเหลี่ยมมาชุบทันแล้วมาแล้วดาร์กไซด์บอกอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอยิงหมอบไปแล้วมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ยมองหาด้านบน ขึ้นมา
ไล่ทุกจุดเลยครับตรงนี้
สามชั้นชั้นสามที่ไม่ใช่หมู
อืมนั่นมันหมูสามชั้นนะแม่
<laughs> อุ้ยแล้วชุบได้ครับ ดึงขึ้นมา อูดาร์กไซด์หาไม่เจอจุดปะทะครั้งนี้เนี่ยถ้ายังฝืนอยู่ครับอินเดอร์กอสอาจจะตกที่นั่งลำบากแล้วโดนเอาออกไปหรือเปล่าได้มาสาม kill ครับสำหรับฝั่งของชานม โอ้โหแล้วตรงนี้มีการปะทะค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ลงใกล้เคียงกันมากครับพื้นที่ด้านล่างก็จะมีเฮลนะมีเฮลมีป่าใหญ่มี บี เอ็ม ครับแล้วก็ห้าสิบสองอัพส่วนทางซ้ายมือครับมีเป็นคำ เป็นคำดูคิวครับอยู่ค่อนข้างสบาย Infinity โดดตรง Hospital เจอกับ ยู โฟ ครับตรงนี้พยายามที่จะบีบเล่นขึ้นไปแล้วชานมบอกรู้แล้วว่าอยู่ด้านบนเอานี่ไปมอเตอร์ท็อปไปสักหน่อยหนึ่งเมตร
เอา
ยังไงวิ่งขึ้นมายัดเลยแล้วโอ้โหมี shorty ครับมี ไรเฟิลเป็น เอ เค ครับมี เอ เค แล้วก็มี shotgun ครับ
โอ้ยพยายามฟาร์มกันอยู่เลยครับ
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ฟาร์มกัน <laughs> ปั๊มยากันไปครับ
ใช่พยายามที่จะหา position ขึ้นไปให้ได้ แล้วมีขึ้นไปเอาดาร์กไซด์ครับ ไปเก็บในส่วนของฟังกี้กอดล่วงไป แล้วต้องรีบขึ้นไปเติม
เอาแล้วตรงนี้
เอ้า แล้วโดน eliminate ออกไปแล้วฮะ ไม่รอดครับสำหรับฝั่งของ In the God
ไปก่อนครับทีมแรกครับตรงนี้โดนเก็บจากทางชานมครับกลายเป็นว่าชานมเหลือสองคนแหละครับจังหวะ trade ตรงนี้ครับได้มาสี่ kill ครับ
อ้าวแล้วเพนตรงนี้หมอกเหมือนกันครับ โอ้แล้วโดนสแปมจาก grenade มาโดยใครนะ อยู่ตรงนี้สี
เอ่อ
สีแดงๆหน่อย
ไทม์สแนปครับไทม์สแนป
อ่าทามสแนปครับ เจอกับเพน ด้านหน้ามาเนี่ยทามสแนปพยายามที่มองหา ยู เอ ครับ โดนยิงเข้ามา เอช พี เหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ปั๊มยา แล้วมี Hunter โอ พี Hunter โอ พี ไปไล่ล่าหาอยู่ เอเติมเลือดขึ้นมาได้อยู่ครับ เสีย snowball ไปแล้วนะสำหรับฝั่งของทามสแนป ยิงทะลุ wallbang ใส่ประตูเข้าไป พยายามที่จะยัดเข้ามาให้ได้ครับสำหรับ Hunter โอ พี ดึงเชิงอยู่ไม่มี grenade ครับ ไหลมาทางซ้ายมือแล้วพีคยิงเข้ามาตรงนี้กลายเป็นว่าวิสเปอร์ครับ eliminate Hunter โอ พี ออกไปแล้วได้ ace มาอีกหนึ่งด้วยครับ ได้มาเป็น double kill เลย
โอ้แล้วเหลือไทม์สแนปคนเดียวเลยครับสำหรับทางชัตดาวตรงนี้ครับโดนเพนครับลุมไล่อัดเลยครับ
เอาแล้วดิ
เอาละครับเพนยังอยู่กันครบเลยครับแล้วดันมาเจอกันไวครับสโมกก็มีครับบุ๊กสกี้ครับก็พยายามอัดยาเพิ่มมาก่อนเลยครับและนี่ครับเทสครับก็ต่างคนต่างอัดยาครับเหลือลุงคนเดียวครับได้มาสาม kill ครับ
คืออย่างเงี้ยไทม์สแนปอ่ะถ้าเกิดยังฝืนเล่นอยู่ถ้าไม่หนีนะ ถ้าไม่หนีคุณจะโดน eliminate เป็นทีมที่สองเลยครับ จะจบไปในอันดับที่สิบห้า
ใช่ครับโหแล้วตรงนี้ครับต้อง
โอ้โหปั๊มยา ปั๊มของพันแผลกัน แล้ววิ่งผ่า smoke เข้าไป แล้วบูสเป็นบูสกายนะ เหมือนจะบอก position ด้านบนครับ
โอ้ต้องรอดู
เอาแล้วบีบเล่นด้านบนเลยครับ วิ่งขึ้นมาสองคนครับ contact kill เราอย่างอย่างกำลังจะขึ้นไปชั้นบนจะโดดหนีไหมเอายิงสแปมเข้ามาครับ เจอหน้าไปแล้ว แล้วยิงเข้าหน้าไปเรียบร้อยครับตรงนี้
เออ
shutdown โดน shutdown ไปแล้วฮะ
ไปอีกหนึ่งบ้านครับตรงนี้ครับสำหรับทางไทม์สแนปครับ
ครับจบไปอันดับที่สิบห้านะ
โอ้ ใช่ครับก็จบอันดับที่สิบห้าไปครับตรงนี้ก็จะมีปะทะกันอีกหรือเปล่าครับโอนี้ยูครับก็มากับทางสเมิร์ฟนะฮะในการฟาร์มตรงนี้ครับมาฟาร์มกันบริเวณพื้นที่ตรงกลางเลยครับแถวแถวแมนชั่นนะฮะโอ้แล้วก็ขับรถเข้าไปครับเพราะว่าวงตอนนี้ก็บีบมาอยู่ทางฝั่งขวาเป็นหลักนะ
อ่ะ วงถ้าให้เดาอาจจะไปที่ school ไม่ก็ลงมาตรง shelter ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าซวยหน่อยนะ ลงไปที่แม่น้ำครับ <laughs> ลงไปที่แม่น้ำด้านล่างอะแต่ว่า position ตรงนี้ยืนกันได้ค่อนข้างรัดกุมครับเฮลเนี่ยยืนใกล้ วี เอ็ม มากๆเลย แต่ว่าน่าจะแคมป์กันอยู่ในบ้านแล้วไฮสองอัพไม่น่าจะเดินหนีไปไหนแล้ว ส่วน อป่าใหญ่นะครับ พยายามที่จะ regroup กันเข้ามาตรงที่ school ครับ มี Infinity อยู่ด้านล่างนะ
ใช่ครับขณะที่ชานมนะก็อยู่ทางซ้ายบนนะครับเช่นเดียวกับทาง คิว สี่ นะครับที่พยายามจะเข้ากลับมาในวงเลยครับเช่นเดียวกับทางเชอร์วี่นะคำอยู่มุมซ้ายล่างครับพยายามจะเข้ามาในวงเหมือนกันครับตอนนี้ยังเล่นอยู่พื้นที่นอกวงกันอยู่ครับสำหรับตีที่เหลือครับ
ใช่ครับ stage นี้น่าจะยังไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่ครับ ยังคงฟาร์มเล่นนอกวงได้สบายครับ มี vehicle อยู่ สี่ คันนะสำหรับ Time to Kill แล้วก็ขวาบนนะครับ อาจจะยังไม่ได้พูดถึงเนี่ย ก็จะมีมาเฟียครับ ที่ไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงแมนชั่นน่ะ
คือยัง strict อยู่
ใช่ครับก็
ยัง strict พื้นที่อยู่ตรึงกำลังไว้แต่เหมือนจะมีประเด็นไหมครับตรงนี้สำหรับทาง
เดี๋ยวรอดูวง
บี เอ็ม แอนโทนีครับ
อ่ะ
จะเหมือนจะอยู่ใกล้ๆกับทางฝั่งของทั้ง
น่า เฮลนะ
เฮลแล้วก็ทั้งโอนี้ด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วมีทูมอโร่อยู่ใกล้ๆไม่ไกลครับด้านซ้ายล่างก็จะอยู่ใกล้ๆกับทางห้าสิบสองอัพด้วยครับ
ใช่แต่ บี เอ็ม ตอนนี้ยังไม่มี base place เลยไง ต้องหาที่สิงก่อนครับ อยู่ high ground ค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็อาจจะสุ่มเสี่ยงในวง ไม่แน่ใจว่าบีบสุดท้าย อ๋อ อูได้ไง บีบไปตรง shelter ครับ แล้วเป็นเรื่องนะฮะเรื่องนี้ มันกลายเป็นว่าคราวเนี้ย come to kill อ่ะเสกโลโซนะพี่เสกโลโซชื่อเด่นชัดเลย คุณต้องถ้าเกิดว่าคุณยังวิ่งตรงเข้ามาอย่างนั้นอาจจะเจอกั้บอินฟินิตี้
เออ โอ ยแล้วเบนนี่ครับสเปรย์ไปตรงนี้ครับยิงเข้าไปโอนิยูครับล่วงไปก่อนครับหนึ่งคน
ใช่ครับ
โดนยิงจากทางด้านหลังครับตรงนี้ล่วงไปเหมือนกันสำหรับทางเคนนี่ไล่ใส่ต่อเนื่องครับล่วงไปโอนิมูบิครับโจทย์ทางกับทางฝั่งของ
อืม
บี เอ็ม
ใช่ครับหมอบไป
โอนี้ครับโดนไล่อยู่ตรงนี้ขอปาระเบิดไปครับสำหรับทางโชกุนโชกุนแต่โอนี้ครับโดนเก็บ
อู้
kill จากทางโชกุนเหมือนกันครับเก็บได้ kill ได้ดีครับโชกุน
eliminate ออกไปเลยนะ แล้วตรงนี้เคนนี่หมอบอยู่ครับ ต้องมารอดูว่าเพื่อนจะดึงได้ไหม แล้วจ่าย smoke เข้ามารอให้เพื่อนเดินเข้ามาให้ได้ใกล้ที่สุดแต่ว่าโดนสเปรย์จากระยะไกลด้านหลังก็มีคนสแปมมาครับ
โอ้ย ใช่ครับ
แล้วปิดหน้าปิดหลังปิดซ้ายปิดซ้ายปิดขวา
โอ้แล้วนายน้อยครับถูกเก็บไปเก็บคิวทางหมูน้อยเหมือนกันล่วงไปแล้วครับตรงนี้น็อกไปและพยายามจะไปดึงเพื่อนอยู่ครับเคนนี่โชกุนมาดึงเคนนี่ก่อนครับตรงนี้ครับ
อุ้ยแต่ว่าเขาเอารถมาชน เอารถมาชนแล้ววิ่งเข้ามาแล้วครับสำหรับเฮลยิงจากสแปมด้านนอกเป็นสกายโอลี่แล้วจ่ายรถเข้ามาครับ ปิดล้อมทางบ้านทั้งซ้ายทั้งขวา มีนอยส์จ่าย grenade เด้งเข้าไปครับ จะทำยังไงครับตรงนี้ไม่น่าไหวนะสำหรับ บี เอ็ม โดนปิดล้อมทุกเส้นทางครับโจ๊กเกอร์บอกรอจ่าย nade ยัดเข้าไปในบ้าน แล้วเปิดตัวเปิดใจวิ่งชาร์จก่อนเจอคนหมอบเก็บเรียบครับตรงนี้เป็นโจ๊กเกอร์เก็บในส่วนของโชกุนไป
โอ้ย เออ โอ้เรียกว่าเทโซนเข้ามาครับโมโนมิสครับโดนเก็บไปทาง เอ็น ซี ไปเหมือนกันนายน้อยครับริชาร์ดเอ็กครับที่ยิงมาได้สวยครับปิดนายน้อยได้ด้วยครับนายน้อย headshot เข้าไปครับตรงนี้เต็มหัวอัดเข้าไปต่อเนื่องครับโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ยังยืนเล็งอยู่ขอปา grenade หน่อยแต่ตรงนี้มีเพื่อนอยู่เพื่อนพยายามไปยิงเปิดให้ครับเฮลตรงนี้ครับเก็บทางเอนโทนี่เก็บเทลไปได้ตรงนี้สวนคืนมาครับเอนโทนี่โดนทางโจ๊กเกอร์ยิงไปแล้วตรงนี้ยิงฟรีอยู่เบนนี่จีเบนนี่ขี่โอ้โหโดนสุดท้ายครับโอ้นี้เดระเบิดใส่เฮลครับตรงนี้ไฟไหม้ครับไฟไหม้ไฟไหม้เต็มๆครับเต็มตัวไปเลยไม่รอดครับโอนี้เบนจี้บอยครับเก็บทางโจ๊กเกอร์ไปได้ครับ
เอ้า โอนนี้ มา ไม่รอด ปัญหาครับ เพราะว่าเฮลเนี่ยเข้ามาปิดในส่วนของ บี เอ็ม แต่ว่ามีโอนี้ครับเข้ามาแจมเลยกลายเป็นว่าก็ trade กันมาได้ครับ ก็โอนี้ก็เสียไปสองเหมือนกันครับ ส่วนเฮลก็เสียไปสองไม่รู้ว่าจะดึงขึ้นมาได้ไหมเมื่อกี้มีหมอบอยู่หนึ่งคนครับสำหรับเฮล ตรงนี้ บันจี้บอยเบนจี้บอยเจอด้านหน้าไมโอนี้เบนจี้บอยด้านหน้ามีเฮลอยู่สองคนครับ
โอ้แล้วกลายเป็นว่าเป็นเป็นปะทะกันเยอะเลยครับตั้งแต่
สเมิร์ฟ
stage ที่สองครับโอ้ตรงนี้เหลือสิบสามทีมครับอีกสองทีมที่หลุดออกไปครับนั่นก็คือทางฝั่งเอ่อ
ใช่ครับ
บี เอ็ม นะฮะแล้วก็ในส่วนของอ่ะ บี เอ็ม นะอีกหนึ่งทีม
แล้วก็แซดไน
อ่า แซด ไนน์ นะครับ
ใช่ฮะโอ้โห บี เอ็ม เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยครับโดนปิดล้อมบ้านนะฮะยังกับตำรวจมาจับโจรเลยแต่ทีนี้จะทำยังไงโอนี้ครับที่เข้ามาแจมเฮลเมื่อสักครู่นี้เหมือนเฮลจะฟื้นได้ครับแล้ววันนี้เหลือแค่สองคนได้มาสองคิวครับหลบอยู่ในบ้านเอ้าแต่ว่าชาวี่เหมือนจะมา ชาวี่ขี่รถมาเอาเป็นเรื่องแล้วครับตรงนี้กลายเป็นตี้ที่สี่แล้วในบ้านหลังนี้ครับ
โอ้โห เอาอะไรครับบ้านหลังอาถรรพ์ครับต้องดูครับ
เชลวี่บูดี้มาจอดแล้วอ่ะ
เออ
เอ๊ะมันเกิดอะไรนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆบูดี้วิ่งหาก่อนเลยฮะด้าน
เออ อ่า
เดี๋ยวนะแล้วเชลวี่ไม่พอด้านบนมีมาอีกหนึ่งตี้
โอ้โหตีไม่ไกลไม่ไกลครับบอกเลยเริ่มมีการยิงปะทะอะไรครับนั่นคือไทม์สแนปเออซีนายซีนายครับยิงอัดเข้าไปก่อนครับสำหรับทางโทนี่ครับ
โอ้ซีนาย โอ้โห
โอ้โหแล้วเชออยู่ในบริเวณที่เขาเรียกว่าอะไรนะ low ground กว่า high ground กว่าก็ได้เปรียบครับสำหรับทางโทนี่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับซีนายอยู่ high ground ก็รอเขายิงกันปะทะกันครับแต่ว่าเหมือนจะไม่เล่นละดึงตัวเองกลับไปในวงต้องรอดูวงครับวงมันบีบมาตรง shelter จริงๆด้วยนี่ทำไมผมไม่ไปซื้อหวย
เออถ้าซื้อหวยก็ถูกไปแล้วนะนี่พอดีมันวันที่สองครับต่อไปด้วยเมื่อวานนะถูกกินไปแล้วเรียบร้อยนะฮะซื้อไม่ทัน
ถูกกิน ซื้อไม่ทันนะแต่ Infinity ตรงนี้ไม่เล่นกับใครครับรอน่าจะเอา
เออ
placement ที่ค่อนข้างสูงก่อนเพราะว่าตอนนี้ Infinity พูดตรงๆคะแนนรวมเนี่ยอยู่ที่อันดับสองอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นให้สองอัพให้สองอัพก็ทำตัวชักปลั๊กเลยครับไม่เล่นกับใครเหมือนกันกับมาเฟียอยู่กันตรงนั้นสี่คนชักปลั๊กตัวเองไปแล้วแล้วเหมือนจะว่ามีเพนกลับมาเล่นด้วย
อันดับสองอ่า อ้าวเขาก็ต้องการ placement ที่สูงไว้ก่อนเลยครับเพื่อการันตีนะว่าอย่างน้อยได้คะแนนค่อนข้างเยอะครับแล้วก็รอไป kill เนี่ยในช่วงหลังๆนะครับซึ่งมาเฟียก็เน้นฟาร์มอยู่นะครับบริเวณขวานะครับไม่ได้สู้กับใครเลยเช่นเดียวกับ
ใช่
Infinity แล้วก็ห้าสิบสองนะแล้วก็ป่าใหญ่เหมือนกัน
อันดับสาม
เอออยู่บริเวณทางซ้ายครับพยายามตึงกำลังตรงนั้นครับปล่อยให้ตรงกลางนะครับทีมที่หิวกระหาย kill นะครับได้เขาปะทะกันไปตรงนั้นเลยครับ
โอ้แล้วเหมือนจะบวกกันเลยฮะตรงนี้มาเฟียชักปลั๊กครับอย่าไปดูเลย
โอ้ โอ้ป่าใหญ่ครับเก็บ คิว สี่ ไปแล้วครับแล้วทาง คิว สี่ ครับสวนขึ้นมาครับสำหรับทางคิววีครับเก็บทางคิววีไปเหมือนกัน
ใช่ฮะ
อินโนนาโอกะครับนาโอกะครับสำหรับทางทีมสิบตรงนี้
คิวไน คิวไน
คิว ไน
เอ้ย ซีไน
ซี ไน ซี ไน
คิวไนคิว
แม่ซีโฟร์
อันนั้น คิว โฟร์
เออ คิว โฟร์ คิว โฟร์ กับ ซี ไน นะเออตรงนี้ดวลกันอยู่ครับฟูซี่
เอาแล้วป่าใหญ่
โอ้ฟูซี่เก็บเจแปนไหมครับ คิว โฟร์
ใช่ครับแต่ว่ากิวี่อ่ะหมอบอยู่
อื้อหือ
ต้องไปดึงไม้ได้ครับต้นธรรมก๊อตไปเก็บในส่วนของเพนบูสกายครับโอ้วิ่งเข้ามาตรงนี้อาชูราได้ในส่วนของเต๋าโฮมาแล้วเพนบูสกายโดน eliminate ออกจากเกมไหมครับโดยธรรมก๊อต
แหมโดนยิงก็
อุ้ยแล้วป่าใหญ่อยู่ดีๆไปหมอบอยู่สามคนเหลือจะเชื่อแล้วจะดึงยังไงอ่ะ
โอ้แล้วดันอยู่คนเดียวอืมฟูซี่
แล้วฟิลซี่
ฟูซี่อยู่ไหนครับ
ต้องรอดูหูแต่ว่ากัสไปเอาธรรมก๊อตคืนมาได้ครับ
ฟูซี่
trade ขึ้นมาสำหรับฝั่งตรงนั้นครับอาชูราก็ไปได้เอิร์ธมาครับเอิร์ธ เจ็ด เจ็ด เค โดน eliminate ไปโดย grenade
โอ้แต่ฟูซี่ก็พยายามหาเหลี่ยมในการโอ้โหแต่โดนวางขว้างระเบิดไปแล้วครับ
เออเจ็ดเจ็ดไม่รอดแล้วนะ
ฟูซี่กระโดดไปครับตรงนี้ขอไปดึงเพื่อนก่อนครับเต่าหูครับเต่าหูหรือว่ายังรอเล็งอยู่ครับตรงนี้ครับเพื่อนโดนอยู่เยอะแล้วมีมาครับสำหรับทาง
ไม่ได้ไม่ได้
คิว โฟร์อาซูล่าครับยังดึงไม่ได้ครับอาซูล่ามาโอ้โห
ดึงไม่ได้นะ โอ้โหเข้าหน้าไปแล้วโดน eliminate ออกจากทีมไปเลยครับสำหรับป๋าใหญ่
โอ้ป่าใหญ่ครับยิงเข้าเต็มหัวเลยครับจังหวะอาซูล่ายิงตรงนี้ครับ trade กันหนึ่งหนึ่งเลยฮะแต่กลายเป็นว่าอาซูล่าครับทำได้ดีกว่าครับจังหวะปิดสกอร์ไปเลยครับ
โอ้ยแล้วว่าคิวโฟ คิว โฟ ยังเหลืออยู่ตอนนี้ชานมชานมไม่เหลือแล้วใช่ไหมฮะชานมน่าจะหายไปแล้วครับหรือเปล่า
ชานมหายไปแล้วครับหายไปแล้วครับ
หายไปแล้วฮะ แล้วตอนนี้เหลือกันอยู่สิบทีมครับสามสิบห้า Rival คิว โฟ ยังคงเล่นอยู่ด้านนอกครับ
โอ้แล้วประเด็นคือเมื่อสักครู่นี้แหละครับสำหรับทางฝั่งของ คิว โฟ อาชูล่าครับเก็บไปสี่เลยครับคนเดียวสี่ตัวเลยนะ
ใช่ฮะแหมอันตรายครับตรงนี้อชูล่าทำให้เพื่อนเนี่ย มีลุ้นขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับเก็บไปถึงสี่คิวเมื่อกี้
โอ้แต่ placement สูงๆคือเขาไม่เล่นเลยครับแต่วงก็บีบไปที่ shelter จริงๆครับบริเวณมุมซ้ายของทางเมือง shelter นี่แหละครับ
แม่สมพรปากผมจริง
เออแม่
แม่แต่ คิว โฟ พยายามที่จะวิ่งหนีเข้ามาในวงครับด้านหน้ามี Infinity ดักรออยู่หูสี่ position ครับสเกลอยู่สองแล้วก็อยู่ข้างหลัง Cross กันอยู่อีกสองคน
โอ้
Air Drop ขึ้นมาอยู่ด้านโอ้โห
โอ
Air Drop มามอบ้ให้ Infinity ฮะ
เป็นใจสุดๆเลยครับสำหรับทาง Airdrop ครับตรงนี้ได้โซนครับแต่ประเด็นคือมีคนที่ตามมาห่างๆครับนั่นคือทาง คิว โฟ ด้วยครับอยู่บริเวณทางซ้ายครับ
ใช่ครับอยู่ที่ใจจะไปอย่างถึงหรือเปล่าแต่ว่า Air Drop มัน drop ตรงนี้ครับก็วิ่งเข้าไปสแปมเอาของก่อนเลย
โอ้และห้าสิบสองก็อยู่ใกล้ๆด้วยครับ
แหม่ shelter ครับตกที่นั่งลำบากแล้วมีมีเชลวี่ครับมี ซี ไน อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มีมาเฟียขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่ว่าเหมือนจะตีล้อมกรอบเข้าไปนะสำหรับเชลวี่ไม่รู้จะล้อมกรอบหรือว่าจะไปแจกสแปม <laughs> ไม่แน่ใจเพราะว่ามาเฟียเขาอยู่กันตรงนั้นนานมากแล้วนะแล้วอยู่กันสี่คนเลย
ใช่ครับแต่เชอร์วี่เนี่ยก็คือเดินวนไล่โซนอยู่แถวๆนั้นด้วยครับพยายามจะหาว่าเฮ้ยมีใครอยู่บริเวณนี้หรือเปล่าครับแต่โซนพื้นที่ครับตอนนี้คนเก็บไปครับสำหรับทางคำจิงครับฟิล์มจิงครับเก็บทางอินโนจีไปได้ครับ
ใช่ครับโดน eliminate ออกไปเลยนะสำหรับ ซี ไน เมื่อกี้เมื่อกี้มีอินฟินิตี้
โอ้แล้วมาเฟียเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเก็บทางการาบูนไปเพิ่มครับตรงนี้ครับที่หมอบอยู่ครับ
หมอบอยู่ อ๋อไม่ไม่เหลือ้แล้วครับ
โอ ยเรียบเรียบร้อยครับมาเฟียรอเก็บตรงนี้ครับทิปเปิลเซเว่นครับเก็บการาบูนไปจนได้เลยครับ
ชื่อเขาเหมือนชื่อเว็บเลย <laughs> เหมือนชื่อเว็บอะไรแปลก่ๆคุ้นๆแต่ว่าตรงนี้เชลวี่บอกไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขับรถหนีออกไปก่อนเลยดีกว่าด้านหน้ามันมีกันเยอะเกินไปครับมีมาเฟียอยู่ตรงที่ผมบอกแล้วมาเฟียตรงนี้อันตรายครับถ้าเกิดว่าจะเข้าไป
แม เออ
trade กับเขาตรงๆนะครับแต่ว่าเพราะว่ามาเฟียอยู่ใน position ที่ดีกว่าเป็น high ground แล้วก็มีพื้นที่กำบังเยอะ อ่ะตรงเข้ามาด้านล่างมี ซี ไน ครับอยู่ใน shelter อยู่ในนี่เลยนะด้านนอกเอาโดนสแปมโดนสเปรย์โดนสเปรย์ยิงจากระยะไกลแล้วจะหมอบไหมโอ้โหนิดเดียวครับรีบลงท่อไปเลยฮะ
โอ้ย โอ้ย โอ้โหแล้วทางสโมกครับเก็บทางมูดดี้ดาวไปก่อนครับตรงนี้น็อกไปครับ
วูดดี้ เนี่ยไงไปยิงไปยิงเมื่อกี้ไปยิง ซี ไน ไงมาจากไหนไม่รู้โดนสแปมคืนมาครับ
เออ
อ้าวแล้วขับรถมารับเพื่อนดึงเพื่อนไปก่อนครับเอารถมาบังแต่อย่าไปอยู่ใกล้รถมากเกินไปนะ
เดี๋ยวรถระเบิด ไม่รู้เรื่องนะเออแล้วตรงนี้มาเฟียเนโรสิบเจ็ดล่ะครับกำลังจะเดินสเกลเหมือนกันครับมาเฟียคือเขาใช้พื้นที่ที่บริเวณ
ใช่ฮะ นี่ไงลง
high ground แล้วโอ้โหแล้วเข้ามาครับตรงนี้ทิ้งรถเข้าใส่แล้วไปยิงตรงนี้เลยครับเอาแล้วเข้าหัวไหมยิงต่อเนื่องเลยวินเทอร์ยังช่วยกันอยู่หลังมันจะกลายเป็นว่าเก็บ
เอ้า
smoke สี่สิบสองไปได้ครับ smoke สี่สิบสอง down ตรงนี้อยู่แล้วขอดึงเพื่อนหน่อยครับแล้วระเบิดขว้างมาแล้วขว้างมาแล้วรู้ตำแหน่งแล้วกลายเป็นว่า down ไปสองคนโดมี่ครับเก็บเชอร์ไปสองคนเหมือนกันแล้วตรงนี้ไปซ้ำไหมซ้ำทางมูดี้ไปแล้วครับโดมี่เก็บทางวินเตอร์ไปอีกครับแล้ว
อ่า
smoke เข้ามามาเฟียโดมี่ครับโอ้ smoke ไปเยอะเลยครับ
เชอ เชอเหลือคนเดียวนะครับคือคือคูคูลาล่าคูคูเลล่า
อ่า ใช่ครับ
เมื่อกี้มาเฟียมาอย่างกับหนังจีนครับขับรถพุ่งชนไปเลยนะฮะแล้วก็กระโดดลงมายิงแต่ว่าปูดเองแต่ดีนะที่มีเพื่อนตามมาเนตให้ครับแล้วตรงนี้คูคู
เออ
คูคูเลล่าทำตัวแบบหายไปจากเกมก่อนนะ
เนียนก่อนครับเนียนก่อน
ออกไปไม่ได้ครับข้างล่างมีซีนายครับข้างบนมีมาเฟียครับมาเฟียรอบนี้มาตึงนะอ้าวกำลังพูดหมอบช่างงั้นอ้าวแล้วอยู่นอกวงเพื่อนน่าจะปล่อยแล้วอ้าวแล้วเนโรไปโดนอะไรมาไปโดนเพนวิสเปอร์ครับดึงออกไปครับหมอบเหมือนกัน
อ้าวแล้วตรงนี้ครับสำหรับทางคิมมี่ครับ
ซีนายนะเมื่อกี้อยู่ใน shelter
ใช่ครับ
ชิวๆครับใครจะเข้ามาก็ลงหลุมไปแล้วนี้เนี่ยยังอยู่ในหลุมกันอยู่
อ้าวแล้วมีคนโดนเก็บไปครับนั่นคือคูเรล่าครับโดนเก็บไปแล้วครับ
โอ้ ห้าสิบสองอามาแจมนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้ววงมันบีบไปตรงหน้า shelter ครับหน้า shelter ตรงนี้ก็มีซีนายที่รออยู่ตรง shelter อยู่แล้วครับแล้วก็มี
ใช่ครับ
เป็น คิว โฟร์ อยู่ทะลุ infinity เข้ามานะ
ใช่ครับคือ Infinity เขาก็ไม่ไม่เล่นอะไรครับเล่นขอบเป็นหลักครับคือตอนนี้ทีมที่นำอยู่เล่นขอบเป็นหลักเลยครับ
น่าจะรอเล่นขอบนะ ใช่ครับ อืมพูดแล้วเนี่ย timing ได้เปรียบมากๆคือวงมันมาจบที่ shelter คนที่อยู่ตรง shelter ก็แค่แบบพอมีใครสู้กันก็วิ่งเข้ามาลงหลุม
อ้าวแล้วโดมี่ครับไปยิง down ใส่ทางวิสเปอร์อีกครับเพนวิสเปอร์
อืม
down ไปครับ
คือพอลงหลุมไปแล้วเนี่ยก็รอให้เขา fight กันเพราะว่ายังไงก็ต้องถ้าถ้าคนจะวิ่งเข้ามา trade ในหลุมอ่ะต้องมีคนสแปมอยู่ด้านนอกนี่มาเฟียครับพยายามยิงสแปมใส่เพนโอ้แล้วน็อกไปไหมเกือบน็อกเหมือนกันครับสำหรับเพนโดนยิงสแปมไปโดยโดมี่
อ่า โอ้กำลังบีบพื้นที่เข้ามาแล้วครับตรงนี้พยายามสเปรย์ยิงไปครับโดมี่โดมี่รอจังหวะแต่เหมือนมาทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับตรงนี้ครับโดมี่
เอ้ย ห้าสิบสองเหมือนจะมาแล้วกลิ่นมันตุยๆฮะเอาขับรถโอ้โหแล้วควันขึ้นแล้วดีรถ
แม่
ถ้าขับไม่ดีอาจจะโดนดีนายออกจากเกมไปด้วยรถเลยนะฮะ
เครื่องมันร้อนครับเครื่องมันร้อนโอ้โหจะชนต้นไม้อีกครับโอ้โหแต่ตรงดีครับหักหลบได้ครับแม่
อุ้ย หา position ใหม่อยู่ครับ rotate ตัวเองกลับมาอ้าย shelter นี่
เอาลิชาร์ดเอ็กเออโอ้โห
ก็อย่างที่ผมบอกอะ่ะแล้ว
วิ่งเข้า shelter เลยนะ
ใช่ครับ
แม่
ถ้าถ้าคุณจะลงมา trade นี้นี่ไง
โอ้ยโอ้ย
ถ้าจะลงมา trade คุณจะโดนสแปมจากด้านนอกครับยังไม่รู้ตัวนะเขาอยู่ข้างหลังข้างขวามาแล้วครับตรงนี้เพ
โอ้เพ
น
น
วิ่งเข้ามาเอายิงใส่รถครับล่วงไปหนึ่งเทสครับโอ้โหขับรถไม่ดีครับโดนสองหัวไปแล้วตัวนี้ในส่วนโทนี่ก็น็อก
เออ
น็อกไปเต็มเลยนะ
เอาแล้วครับกัดคิวครับโทนี่อ่านเข้าไปครับไททันครับเก็บทางเพนเทสไปได้กัสครับตรงนี้เก็บโทนี่ต่อด้วยครับยิงเข้าไปเต็มหัวเลยแล้วโลแกนครับเก็บทางเดอะกอสไปโอ้โหตรงนี้ระเบิดเต็มๆครับยิงเข้าไปต่อเนื่องใส่ทางเนโรเซเว่นครับริชาร์ดเอ็กครับเก็บเพนวิสเปอร์ต่อไปด้วยย้ายต่อมาเลยครับนิววี่ครับไล่เข้าไปโดน
อืม ใช่ครับ
grenade จากทาง ห้าสิบสอง อัพครับตรงนี้ ห้าสิบสอง อัพเริ่มเปิดทีมแล้วครับแล้วตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
ห้าสิบสอง Triple F ครับเก็บทางกอสทันนี่ซีต่อด้วยไล่ต่อเนื่องเลยครับสำหรับทางกอสสิบสี่ตรงนี้ครับริชาร์ดเอ็กเก็บมาเฟียเจ็ดเจ็ดไปจนได้ครับเก็บไปแล้วครับตรงนี้ ห้าสิบสอง ครับมาช่วยกันดึงตรงนี้ครับเดอะกอสเดอะกอสเพื่อนต้องดึงมาก่อนครับตอนนี้เก็บไปได้หนึ่ง kill ยังอยู่บริเวณทางขวาอยู่ครับ
ใช่ครับ
Triple F รอเล่นอยู่ริชาร์ดเอ็กครับเก็บพัมเพนวิสเปอร์
โอ้
เค ไนน์ สอง สอง ครับ ห้าสิบสอง อัพครับยิงเข้าไป ห้าสิบสองเดอะกอสครับตรงนี้โดน grenade ไปเหมือนกันแล้วโดนไปเยอะมากอินฟินิตี้ครับตรงนี้ down ไปหนึ่งคนแล้วอินฟินิตี้ เค ไนน์ สอง สอง ครับยังรอเล็งอยู่ยังรอยังอยู่ตรงนี้ครับแต่เพื่อนก็มา cover กันอยู่ด้านหลังครับ
ใช่ครับ อยู่กันประมาณ ห้า ตี้คุณผู้ชมตอนนี้เหลือกัน ยี่สิบเอ็ด Arrival ครับกับ แปด ทีม เมื่อกี้กัดเหลือเป็นตัวคนเดียวสำหรับเพนแล้วนะ ต้องดึงตัวเองกลับมาให้ได้ครับกอตัวดีซีทันดีซีจะทำยังไงยิงสแปมเข้าไปจากด้านบนครับ
โอ้แต่โดมี่ครับไปเก็บ ซี เค ไนน์ ต่อด้วยครับตรงนี้โดมี่ยังพยายามจะเล็งอยู่ครับสำหรับทางมาเฟียแล้วเป็น เค ไนน์ สอง สอง ครับเก็บทาง ห้าสิบสอง สิบสี่ ไปได้ครับ เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
สิบ เค ครับโดนไปอีกหนึ่งคนนั่นคือดาวไปครับโอ้แล้วเหลือคนเดียวครับสำหรับทางโดมี่ครับเขาจะทำได้หรือเปล่าครับไปทางมาเฟียครับ
ใช่ครับ มี heal pack อันเล็กอยู่สองนะครับ มีอันใหญ่อยู่หนึ่งน่าจะดึงตัวเองไว้ได้นาน ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเติมต่อครับ Infinity ตรงนี้อยู่ครบตี้สี่คนเลยฮะ ดึงตัวเองกลับมาเต็มแล้ว แล้วได้อยู่ position ที่เป็น high ground ครับ บีบมา มีด้านบนนะเป็น คิว โฟร์ ครับ ด้านล่างเป็น ห้าสิบสอง ทางขวามือบนเนี่ยก็มีอีกสองตี้เลยนะครับอ่ะพยายามที่วิ่งทะลุเข้ามาครับโรแกนวิ่งเข้ามาหาเปิด position แล้วยิงเข้าไปใน smoke ครับจ่ายรถเข้าไปชนเลยไหมอ้าวจริงๆด้วยครับวิ่งเข้าไปชาร์จเลยแล้วกันโผล่ขึ้นมาจาก smoke เมื่อไหร่โดนแน่นอนครับโรแกนรออะไรอยู่แล้วฮะมีเพื่อนดักให้อยู่ทางซ้ายมือแต่น่าจะหนีไปก่อนหนีไปแล้วแล้วอินฟินิตี้เหมือนจะมีศึกหนักครับกลับมาเป็นริชาร์ดตรงนี้สำหรับฝั่งของซีไนเหลืออยู่หนึ่งคนนะแล้วคุณดูครับทางซ้ายในสี่ตีเอ้าแต่เก็บไม่ได้ครับ
เอาทูมอโร่ครับทูมอโร่ที่มีสี่คนครับก็ไล่เก็บเหมือนกันครับตรงนี้เหลือสามคนแล้วครับสำหรับฝั่งทูมอโร่ทูมอโร่โอเวอร์ครับแกมมาครับตรงนี้ครับมาดูกันครับส่อง snipe scope วางไปตรงนี้จะเล็งเจอใครหรือเปล่าครับยังรอเล็งอยู่เหมือนกันด้านขวาครับมีเพื่อนลองเดินนำไปแล้วครับอยู่บริเวณ shelter กันต่อเนื่องเลยครับแต่ตรงนี้วงมันบีบมาครับขอขึ้นรถก่อนครับสำหรับทางแกมมา
ใช่ครับ ออกมาจาก shelter ทูมอโร่เหลือกันสามคนนะครับ พยายามที่จะวิ่งเข้าไปหาด้านล่าง น่าจะมีเป็นซีนายอยู่ครับ เหลือริชาร์ดคนเดียวครับอาชูล่ากับ คิว โฟร์ พยายามที่จ่าย nade ยกขึ้นไปครับ โอ้แล้ววิ่งลงมุดไปใน shelter ด้วยกันนะ อันตรายนะครับตรงนี้อยู่กันหกตี้ครับ แต่ว่ามันจะมีตี้ที่อยู่ในหลุมเนี่ยน่าจะประมาณสองตี้นะครับโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวดูด้านบนนะครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้
ทางซ้ายมือ Infinity อยู่กันสี่คนรอเลยฮะ
ใช่ครับที่ที่อยู่กันครบก็คือทางคัมทูคิวนะครับกับ Infinity ที่อยู่กันครบ
อืม
สี่ สี่ เลยครับที่เหลือกระจายกันไปครับคนละ หนึ่ง สอง ครับสำหรับ สอง สาม ตี้ที่เหลือครับนั่นก็คือทางฝั่งของทีม ซี ไนน์คิว
อืม
โฟร์ นะครับ Tomorrow แล้วก็ทางโอนี้ครับ
ใช่ครับ คิว โฟร์ ตรงนี้อยู่ในบ้านครับ เอาตัวเองทิ้งไว้ในบ้านแล้วโหด้านหน้าพิเศษโลโซครับสำหรับคัมทูคิว อาชูล่าอยู่ใน shelter นะครับ มีทูมอโร่ก็จะอยู่หน้า shelter ถ้าเกิดว่าลงไปใน shelter น่าจะเป็นปัญหาเลย แล้ววงบีบมาอีกหนึ่งขั้นครับ stage ที่ หก ขึ้นมาแล้ว Infinity รออย่างเดียวครับ เพราะว่ามีคนเหลือเยอะกว่ากับ Come to Kill น่าจะรอให้โอนี้กับ ซี ไนน์ สู้กัน
ใช่ครับ คิว โฟร์ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้บริเวณพื้นที่ไกลเนตครับแต่ทางสเมิร์ฟครับเก็บทางริชาร์ดเอ็กไป
แล้ว eliminate ทีมออกไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ริชาร์ดเอ็กไม่อยู่นะสำหรับน่าจะเป็น คิว โฟร์ นะเอ้ยเป็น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 
อ่า
ซี ไนน์
อ่าน่าจะใช่น่าจะใช่ครับ
อ่าซีไนน์ น่าจะหายไปแล้วครับ
โอ้ตรงนี้
ตกไปในอันดับที่หกนะ
ก็รอจังหวะเดินเกมตรงนี้พยายามจะไล่ยิงอยู่ครับ
ทูมอโร่เหลือคนเดียวนะครับ หน้า shelter คือลูซี่พีอ้าวแล้วตรงนี้ Infinity น็อกไปหนึ่งครับ ดึงเพื่อนขึ้นมาก่อน โลแกนพยายามมองหา อ้าวเราไปเก็บในส่วนของ Tomorrow Over X โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ หายไป อุ้ย
อุ้ย
<laughs> นึกว่าขับรถชนขับรถมารับ
อ๋อขับรถรับโอ้โหแม่
อ่าทูมอโร่เมื่อกี้ที่โดนน็อกไปครับ จะมาตามเก็บงานโดย Infinity อ้าวนี่ไงหลบอยู่ในบ้านเหรอจ๊ะ วิ่งเข้าไปจ้าเอ๋เรียบร้อยครับ หมอบไปแล้วเก็บในส่วนของ คิว โฟร์ ไปได้มาครับ คิดหายไปแล้วน่าจะโมตี้นะ เหลือคนเดียวเหลืออาชูร่าอยู่ใน shelter ครับทูมอโร่เหลืออยู่สองคนแต่คนนึงน็อกไปแล้วดิ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ shelter เหมือนจะไฟไหม้ครับต้องบอกตรงๆครับ
ใช่ฮะ บีบเข้ามาตรงนี้ stage ที่หกอ้าวแล้วเจอหัวครับตรงนี้อ้าวแต่ว่าเปิดก่อนได้ปูดตรงนี้ลูซี่พีเก็บในส่วนของเจ็ดเจ็ดออกไปครับแล้วโดน eliminate ไปเลย Infinity หายไปหนึ่งเหลือสามครับ แต่เก็บลูซี่พีคืนได้สเปรย์เข้ามาตรงนี้รอแกนหมอบอยู่ด้านหน้ามีโอนี้ครับมาจากไหนไม่รู้แต่ตัวเองอยู่กลาง shelter ไง
โอ้ยแล้วเหมือนอาชูล่าเก็บคำไปแล้วครับอาสตินตรงนี้หายไปด้วยครับ
อาชูร่านั้นเหลือคนเดียวด้วยนะสำหรับ คิว โฟร์ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอู้ Infinity ครับไปเก็บอาชูร่า trade ขึ้นมาได้ครับอ่ะตรงนี้กลายเป็นว่าเหลือสามตี้ครับ
คือ
รอดอยู่แปด
โอ้แล้วไล่ต่อเนื่องครับสเมิร์ฟครับเก็บ Infinity ซี เค ไนน์ สองสองครับแล้วเก็บเบนจี้บอยตามไปด้วยครับโลแกนเก็บสเมิร์ฟคืนมาเหมือนกัน trade กันอยู่ครับตรงนี้ครับแล้วเหลือแค่สองตี้แล้วครับนั่นคือคัมทูคิวกับทาง Infinity ครับเหลือฝั่งละสามคนทั้งนั้นแต่ Infinity score kill รวมเนี่ยคือต้องบอกว่าเก้า kill ไปแล้วครับขณะที่คัมทูคิวเนี่ยสอง kill ครับ
โอ้โหเก้า kill บวกกับถ้าสมมติได้อันดับที่สิบสองบวกกับอีกสิบสองเป็นยี่สิบเอ็ดแต้ม
เออ
โอ้โห
มากกว่าเพสเมนต์อันดับหนึ่งที่ kill มาสองด้วยนะประเด็น
เอาแล้วดิ อ่ะ เดี๋ยวมารอดูว่าจะได้ที่หนึ่งหรือที่สองครับ Infinity ท่านที่สี่วิ่งเข้าไปชาร์จเลยครับ อยู่ใน shelter แน่นอนตรงนี้ อยู่สามคน อยู่กันสามคนวิ่งอ้อมหา shelter ประตูหน้าครับ ด้านหน้าจะมีใครเดี๋ยวต้องดูภาพเป็น bird eye view ไหมอย่างนี้ เพราะว่ามันเหลือแค่สองแล้วฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมารอดูครับวิ่งอ้อมไปเลยครับโลแกนพยายามหาอยู่ว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะคำดูคิวเขาอยู่ใน shelter ครับ
นี่ครับ
เขาอยู่ข้างในฮะ
ใช่ครับคัมทูคิวอยู่บริเวณด้านใน shelter ครับพยายามหลบอยู่
ทีทีเนี้ยวงมันจะบีบให้เขาต้องโอ้แล้วนี่ฮะโดนจ่าย nade ยัดเข้าไปใน shelter ครับเสกโลโซครับหมอบไปหนึ่งแล้ววิ่งชาร์จเข้าไปมี
โอ้โห
smoke อยู่ฟรีไฟ
โอ้แล้วยิงกระจาย
ฟรีไฟไปใน smoke ได้มาก่อนครับเสกโลโซคุยกับได้มะม่วงไปโดน grenade ลูกที่สองครับแล้วโดนหมอบไปอีกครับสำหรับคัมดูคิวไททัน